ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง โอโน่ Channel ครับผม วันนี้นะครับก็มาพบเจอกันตอนเย็นนะครับวันนี้ผมจะรีวิว กิ่งฝรั่งกิมจูนะครับที่ผมสั่งมาทางเพจ Facebook นะครับจากราชบุรีนะครับอำเภอดำเนินสะดวกครับผมวันนี้ของเพิ่งมาถึงตอนเย็นนะครับช่วงประมาณ 4-5 โมงเย็นนะครับของวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ครับผม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาตรวจเช็คดูนะครับว่า กิ่งพันธุ์ฝรั่งกิมจูที่ผมสั่งมานั้นน่ะ สวยแค่ไหนสมบูรณ์แค่ไหนกิ่งพันธุ์ รากเยอะขนาดไหนนะครับ ผมสั่งมานะครับกิ่งละ10 บาทครับผม ทั้งหมด 50 กิ่งครับทั้งหมด50 กิ่ง กิ่งละ10 บาท50 กิ่งก็ ประมาณ500นะครับ500แล้วก็ บวกค่าส่งอีก150ครับแล้วก็มีเก็บปลายทางครับอีก20 บาท ก็รวมทั้งหมด670 บาทครับ นี่โอ้ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมดูครับ ที่ผมต้องรีวิวตอนนี้ก็เพราะว่า ผมต้องนำตุ้มตอนแช่น้ำ ดูครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ50 กิ่งโอ้กิ่งสวยครับรากตึมครับ ตรงนี้ผมจะทำการแช่น้ำ ไว้นะครับสัก30 นาทีแล้วก็จะเอาขึ้นครับเพราะว่า กิ่งตอนตุ้มตอนนี้ อยู่ในกล่องประมาณ1 คืนก็ว่าได้นะครับ1 คืนถึง2 คืนเพราะว่าเขาจัดส่งวันศุกร์ครับ วันนี้วันอาทิตย์เนาะครับเนาะนี่มันก็อยู่ในกล่องหลายชั่วโมงแล้วความชื้น ที่อยู่ในตุ้มตอนนี้ก็จะหายไปด้วยนะครับ ฉะนั้น ผมก็เลยจะต้อง นำกิ่งตอนฝรั่งกิมจูนี่ครับ นำมาแช่น้ำก่อนสัก30 นาทีแล้วก็เอาขึ้นเก็บไว้ในกล่องเหมือนเดิมครับแล้ววันรุ่งขึ้นค่อยไปทำการปลูก ผมจะไม่ เพาะชำในถุงดำนะครับผมจะลงดินปลูกเลยปลูกแบบนี้เลยครับเนี่ย คือเอาดินกลบเลยครับแกะตัวนี้ออกแล้วกลบเลย รากสวยเหมือนกันครับ นี่ครับผม รากตรึมเลยครับท่านผู้ชมอันนี้ผมสั่งมาจาก เพจ Facebook นะครับผม นี่ท่านผู้ชมก็ลองไปเสิร์ชหาดูได้นะครับในเพจ Facebook ครับ รวมพลคนปลูกฝรั่งกิมจูคนรัก ฝรั่งกิมจูคนปลูกฝรั่งกิมจูประมาณนี้นะครับเสิร์ชหาทางเพจ Facebook ได้ครับ ก็โอเคครับเป็นที่น่าพอใจครับเพราะว่า ก็รากเยอะทุกกิ่งครับ ดูแล้ว เอาไปปลูกน่าจะรอดทุกต้นนะครับ แต่ถ้าเอาไป เพาะถุงดำนี้ผมไม่แน่ใจรอบที่แล้วผมสั่งมา เกือบ30ต้นนี้จะตายอยู่ประมาณ4ต้น5ต้นนี่แหละครับที่ผมเอาไปชำในถุงดำ ก็ภาพรวมแล้วก็ถือว่าโอเคครับท่านผู้ชมครับ ตามใบนี้ก็ไม่มีเพี้ยแป้งติดมาก็โอเคครับ นี่ ถือว่าใช้ได้ครับผม นะครับ เอามาแช่น้ำกันเลยครับท่านผู้ชม แช่ในน้ำกันเลยครับ นี่วางไปเลยครับ กิ่งพันธุ์ ถือว่าสวยใช้ได้ครับ รากเยอะครับแล้วก็ ลำต้นนี้ตรงดีครับไม่โค้งครับ ตรงตามคอนเซปต์ที่ผมต้องการเลยครับเพราะว่าบางเจ้าที่ผมเคยสั่งไปเนี่ย ลำต้นจะโค้ง จะไม่ตรงขนาดนี้แล้วรากก็น้อย ประมาณนี้ครับ โอ้โห นี่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ ทำการแช่ครับ มาอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ น้ำที่เราแช่เนี่ย เราก็เติมน้ำยากันเชื้อราลงไปนะครับ เพราะว่า เวลาที่เราไปปลูกรากของเขา จะไม่ติดเชื้อครับจะไม่ติดเชื้อราครับแล้วก็ เอาน้ำยากันเชื้อราเนี่ย ผสมน้ำลงไปนิดนึงครับ ประมาณ1ฝาครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ สวยทุกกิ่งครับ นี่ครับ จากนั้นผมแช่แล้วผมก็จะเอาขึ้นมาไว้ในกล่องเหมือนเดิมครับ สาเหตุที่ต้องแช่ตอนค่ำนี้ก็เป็นเพราะว่าของเพิ่งมาถึงครับ โอ้ดูรากครับ ก็ ถือว่า ใช้ได้ครับ แช่ลงไปครับ ทั้งหมด 50 กิ่งครับ ที่ผมสั่งมา รวมเป็นเงินทั้งหมดก็ 670 ครับ รวมค่าส่ง มีเก็บปลายทางครับ ท่านผู้ชม ดูรากครับ รากตรึม แช่ลงไปครับ อันนี้สำหรับคนที่งบน้อยนะครับเนี่ย ถามว่า มันก็โอเคไหมโอเคครับ เพราะว่ามันกิ่งละ10 บาท มันจะประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยครับ มันจะประหยัดค่าใช้จ่าย โอ้โห ดูตรงนี้สิครับ รากตึง มันจะประหยัดเงินในกระเป๋าของเราด้วยครับ ถ้าใครจะซื้อที่แบบมีถุงดำแล้วก็ ชำในถุงดำนี่ก็โอเคครับ โอกาสติด 100% ครับ แต่นี่ก็ 90/10 ครับ นี่ครับผม นี่ แต่ผมว่าปลูกแบบตุ้มตอนอย่างเงี้ย ง่ายดีครับ เพราะว่า เราไม่ต้องเปลืองตังค์ซื้อถุงดำครับ ประหยัดงบเราอีกครับ แล้วก็เราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อดิน เพื่อที่จะมาชำกิ่งฝรั่งกิมจูนี้ เพราะว่าเราปลูกเลยครับ ไม่ได้แบบว่า ชำใส่ถุงดำแล้วก็ไปขายตามตลาดนัด แบบนั้นพ่อค้าเขาจะทำครับ อันนี้ก็คือปลูกแบบนี้เลยก็โตเหมือนกันครับ ผมทดลองแล้วครับ นี่ เยอะเหมือนกันนะครับ 50 กิ่ง บางกิ่งก็ราก พอประมาณบางกิ่งก็รากเยอะครับ โอเค น้ำที่แช่นี้ใส่น้ำยากันเชื้อราด้วยนะครับ หาซื้อได้ตามร้านเกษตร ทั่วไปครับ โอ้โห เต็มกระมังเลยครับ โอเคเลยครับ อันนี้ผมน่าจะปลูกวัน รุ่งขึ้นนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะ อัปเดตคลิปให้ดูอีกครับ โอเคครับ นี่ ใบเริ่มจะกรอบเริ่มจะแห้งนิดนึงครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ คือใบมันเริ่มจะกรอบเริ่มจะแห้งนิดนึงครับ เพราะว่ามันอยู่ในกล่องหลายวันครับ เราจำเป็นต้อง แช่น้ำแบบนี้ครับ เพื่อให้ตุ้มตอนให้รากมีความชุ่มชื้นขึ้นมาอีกครับ แล้วที่สำคัญนะครับ อย่าลืมเอาน้ำพรมใบด้วยนะครับ นี่ ให้มันมีความชุ่มชื้นนิดนึงครับ พอเราเอาไปปลูกใบมันก็อาจจะร่วงครับ แล้วก็จะแตกยอดใหม่ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ โอโลโน่ Channel ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ตอนปลูกครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม